เนื่องด้วยข้อจำกัดเกี่ยวกับการจัดหาอาวุธที่มาจากเหล่าบรรดาพันธมิตรต่างๆ แล้วก็ข้อจำกัดที่เกี่ยวข้องกับการใช้อาวุธเหล่านี้ต่อดินแดนของรัสเซีย ยูเครนจึงได้มีการเร่งพัฒนาอาวุธขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็เมื่อประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมากองทัพยูเครนนั้นก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับ พวกเขาได้มีการทดสอบ เหมือนจะเป็นโดรนติดปีกครับ แต่ว่าโดรนรุ่นนี้ก็ไม่น่าเชื่อว่ามันสามารถบินได้ไกลถึง เจ็ดร้อย กิโลเมตร สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมแจ็คสไนเปอร์ครับ ก็มาชมกันต่อครับ เรื่องของข่าวสารทางด้านวงการทหาร ข่าวนี้ก็จะมาจากฝั่งของยูเครน ท่านผู้ชมครับ เมื่อประมาณ สาม วันที่ผ่านมา ยูเครนได้มีการเผยแพร่ภาพนิ่ง และก็เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆครับ ที่ต้องการจะแสดงเห็นว่า มันมีเครื่องบินแบบซูยี่สิบสี่ แฟนเซอร์ ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องบินโจมตี เครื่องบินรุ่นนี้นะครับก็ได้รับบทบาทสำคัญครับในการที่จะติดตั้งขีปนาวุธที่มาจากอังกฤษและฝรั่งเศส นั่นก็คือสกาฟ อี จี หรือแม้แต่ซอมชาโดครับ เข้าโจมตีพื้นที่สำคัญสำคัญ บริเวณพื้นที่ไครเมียหลายแห่ง แต่ก็ยังคงไม่ได้รับการอนุญาตครับให้นำอาวุธแบบนี้ไปโจมตีแผ่นดินแม่ของรัสเซียได้ นั่นก็คือข้อจำกัด แต่ว่าในวันนั้นนะครับมันมีการติดตั้ง อาวุธบางอย่าง ถูกมองว่ามันเป็นอาวุธปริศนา จนบางคนเขาก็บอกว่าน่าจะเป็นอาวุธตัวใหม่นะครับที่ใช้สำหรับการโจมตีแผ่นดินแม่ของรัสเซีย บางกระแสก็บอกว่ามันจะมีพิสัยการบินที่ไกลกว่าอาวุธสหรัฐอังกฤษฝรั่งเศสหรือแม้แต่ชาตินาโต้อื่นๆส่งให้ แต่ถ้าหากเราจะมาเทียบลักษณะแล้วครับท่านผู้ชมดูกันให้ดีนะฮะ อาวุธที่มันมีการติดตั้ง ใต้ลำตัว อากาศยานรุ่นซูยี่สิบสี่กับอีกรูปหนึ่ง ก็จะเป็นเครื่องบินแบบซูยี่สิบสี่ที่ได้มีการติดตั้งขีปนาวุธแบบซอมชาโด ขนาดของมันนั้นดูแล้วครับคนละเรื่อง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าดูจากขนาดเนี่ย โอกาสยากครับ ที่จะมองว่าอาวุธปริศนาตัวใหม่นี้มันจะบินไกลมากกว่าสตอมชาโด ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ คืออย่างเก่งเนี่ยก็ไม่น่าจะเกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตร แต่ว่าข้อมูลล่าสุดนะครับที่ได้รับมาก็คือว่า อาวุธที่มันมีการติดตั้งบริเวณใต้ปีกหรือว่าภายใต้ลำตัวของเครื่องบินแบบซูยี่สิบสี่นั้น นั่นก็คือระเบิดล่อน ที่มีการติดตั้งชุดนำวิถี มันจะกลายเป็นอาวุธสำคัญรูปแบบหนึ่ง ที่ยูเครนนั้นจะนำมันมาครับโจมตีฐานทัพรัสเซีย ทั้งพื้นที่การยึดครองและที่แผ่นดินแม่ของรัสเซีย โดยมีการระบุว่าอาวุธ Made in Ukraine ไม่ได้เป็น Made in สหรัฐหรือจะเป็น Made in ตะวันตก ก็จะเป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมของยูเครน ในความเป็นจริงก็คือว่าไอ้เจ้าระเบิดดังกล่าวนั้นนั่นคือระเบิดล่อนนั่นเองนะครับ เพราะว่ามันมีชุดปีก แล้วก็มีการติดตั้งระบบนำวิถีด้วย จี พี เอส ซึ่งก็ถูกมองว่าวิสัยการทำการของมันนั้นอยู่ที่ประมาณสัก หกสิบห้า กิโลเมตร วิสัยการทำการดังกล่าวนั้นถ้าหากว่าจะนำมาเปรียบเทียบกับชุดคิด เจ แดม อี อาร์ ดูแล้วน่าจะใกล้กว่า ชุดคิด เจ แดม อี อาร์ ที่มาจากฝั่งของอเมริกานั้นมันจะมีพิสัยการทำการได้ไกลถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรด้วยกัน ในฝั่งของยูเครนเองนั้นก็ต้องการผลิตระเบิดร่อนเหล่านี้จำนวนอย่างมากมาย เพื่อใช้สำหรับการโจมตีแผ่นดินแม่ของรัสเซีย เท่าที่มีความต้องการ เหมือนกับที่กองทัพรัสเซียนั้นก็มีการใช้ระเบิดร่อนนะครับโจมตีแผ่นดินแม่ของยูเครนอยู่ เพราะฉะนั้นการเพิ่มอาวุธใหม่ๆแบบนี้เข้าไปในคลังแสง ก็จะทำงานร่วมกับอาวุธตัวเก่าๆที่ยูเครนมีนะครับ เช่นขีปนาวุธร่อนเนปจูน แล้วก็จะมีพวกโดรนไร้คนขับ พิสัยไกลก็คือรุ่นพาราเนเซีย และก็โดรนรุ่นอื่นๆนะครับที่มีพิสัยการทำการที่มันไกลขึ้น เมื่อยูเครนทำการผลิตอาวุธเหล่านี้อย่างมากมาย ทำให้ยูเครนนั้นลดการพึ่งพาชาติพันธมิตรนะครับที่ไม่สามารถไปคาดเดาใจพวกนี้ได้ คือยูเครนเนี่ยก็อาจจะมีการวางแผนเอาไว้ล่วงหน้าครับที่เกี่ยวข้องกับการโจมตีพื้นที่ต่างๆ โดยเฉพาะแผ่นดินแม่ของรัสเซียนะครับ แต่เนื่องด้วยข้อจำกัดของการใช้อาวุธเนี่ยนะครับ มันทำให้แผนการของยูเครนเนี่ยต้องถูกละทิ้งลงไป มันก็เลยเป็นเหตุทำให้ยูเครนนั้นจะต้องดำเนินการที่จะผลิตอาวุธเป็นของตนเองภายในประเทศก็จะเกิดขึ้นในช่วงของสงคราม อดีตที่ผ่านมาครับอเมริกาเนี่ยก็ยังคงจำกัด ไม่ให้ยูเครนนะครับนำพวกขีปนาวุธพิสัยไกล ไปโจมตีเป้าหมายบนดินแดนของรัสเซียโดยเฉพาะที่ฐานทัพอากาศ เป็นที่ตั้งสำหรับเครื่องบินทิ้งระเบิดหรือแม้แต่เครื่องบินขับไล่ คือแผนการของยูเครนเนี่ยเขาได้มีการประเมินเอาไว้ว่า หากสามารถทำลายฐานทัพดังกล่าวได้ครับ มันก็จะเป็นการไปตัด ลดทอนประสิทธิภาพที่มาจากกองทัพอากาศรัสเซีย ส่งเครื่องบินมาครับ แล้วก็มาทำการหย่อนใส่ดินแดนของยูเครนนั่นเอง นั่นก็คือความประสงค์ ยูเครนจึงได้มีการผลิตพวกระเบิดร่อนขึ้นมาครับ แล้วก็สามารถนำมาติดตั้งบนเครื่องบิน สาม รูปแบบ ซู ยี่สิบสี่ ซู ยี่สิบเจ็ด และมิก ยี่สิบเก้า ครับ ถึงแม้ว่าฝรั่งเศสนั้นก็จะมีการติดตั้งระเบิดร่อนแบบแฮมเมอร์ให้แก่ยูเครน แต่ว่าระเบิดร่อนแบบแฮมเมอร์นั้นก็จะถูกใช้งานโดยเฉพาะพื้นที่การยึดครองเท่านั้น สหรัฐอเมริกาก็ยังคงมีการจัดหาพวกขีปนาวุธต่อต้านเรดาร์ เอ จี เอ็ม แปดสิบแปด ฮาร์ม ออกแบบมาเพื่อการไปค้นหาระบบเรดาร์ของศัตรู ก็ส่งผลให้ยูเครนนั้นมีความสามารถในการโจมตีทางอากาศเพิ่มมากขึ้น โดยได้รับการสนับสนุนที่มาจากชาติตะวันตกนะครับ นอกเหนือจากนี้ครับก็จะมีพวกขีปนาวุธบิมสโตน ก็ได้มีการนำมาติดตั้งบนเครื่องบินในรูปแบบต่างๆ สามารถโจมตีเป้าหมายบนภาคพื้นดินได้ด้วยความแม่นยำนั่นเองครับ เนื่องด้วยข้อจำกัดเกี่ยวกับการจัดหาอาวุธที่มาจากเหล่าบรรดาพันธมิตรต่างๆ แล้วก็ข้อจำกัดที่เกี่ยวข้องกับการใช้อาวุธเหล่านี้ต่อดินแดนของรัสเซีย ยูเครนจึงได้มีการเร่งพัฒนาอาวุธขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็เมื่อประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา กองทัพยูเครนนั้นก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับ พวกเขาได้มีการทดสอบเหมือนจะเป็นโดรนติดปีกครับ แต่ว่าโดรนรุ่นนี้ก็ไม่น่าเชื่อว่ามันสามารถบินได้ไกลถึง เจ็ดร้อย กิโลเมตร โดรนรุ่นนี้ก็มีชื่อว่า พยานิซ่าครับ ที่เขาบอกว่ามันบินได้ไกล เจ็ดร้อย กิโลเมตรครับ ซึ่งถือว่าไกลกว่าอาวุธที่สหรัฐอเมริกา อังกฤษ ฝรั่งเศสส่งให้ด้วยซ้ำไป อาวุธเหล่านี้นะครับบินได้อย่างเก่งเนี่ยก็ไม่เกิน สามร้อย กิโลเมตร แต่ว่าในขณะที่โดรนติดอาวุธลำนี้นะครับ บางทีแล้วมันก็เป็นเหมือนระเบิดร่อนเนี่ยนะครับ บินได้จากพื้นที่สนามบิน แต่ก็ไม่น่าเชื่อว่ามันบินได้ค่อนข้างจะไกลเลยฮะ เจ็ดร้อย กิโลเมตร ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นได้มีการเน้นย้ำว่าสงครามที่ผ่านมานี้ก็เป็นเวลากว่า สอง ปีครึ่งแล้วครับ รัสเซียได้ทำการยิงขีปนาวุธเข้าใส่ดินแดนยูเครนมากกว่า หนึ่งหมื่น ลูก แล้วก็มีการใช้เรื่องของขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานมากกว่า สามหมื่น ลูกครับ พุ่งตรงมายังยูเครน หากว่ายูเครนนั้นสามารถดำเนินการโจมตีเป้าหมายสำคัญสำคัญได้ เช่น พื้นที่สนามบิน ก็จะเป็นการไปตัดหรือว่าลดทอนประสิทธิภาพอาวุธเหล่านี้นะครับ โจมตีมายังแผ่นดินแม่ของยูเครน แล้วก็ในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ผู้บัญชาการกองทัพอากาศยูเครนได้มีการประกาศว่าพวกเขากำลังพัฒนาอุปกรณ์แบบหนึ่งเพื่อมาแก้ไขดัดแปลง อาวุธเก่าในสมัยโซเวียตครับที่มันยังคงคลังแสงอยู่ในยูเครน ให้กลายเป็นอาวุธความแม่นยำสูงที่มีระบบนำวิถี เพราะฉะนั้นการที่จะมาพัฒนาอาวุธเหล่านี้ได้ในช่วงสงครามนั้นมันก็ต้องได้รับความช่วยเหลือ โดยเฉพาะบริษัทผู้รับเหมาด้านการป้องกันรายใหญ่ๆครับ ทั้งสหรัฐอเมริกาและตะวันตกครับ